กตตร.หนองปรือครับรวมพลังจัดโครงการอาหารกลางวันมอบความอิ่มอร่อยและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมต้อนรับประชาชนอย่างอบอุ่นสะท้อนความร่วมมือแน่นแฟ้นระหว่างภาครัฐและชุมชน บรรยากาศภายในสถานีตำรวจเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองครับภายใต้โครงการอาหารกลางวันเพื่อข้าราชการตำรวจและประชาชนที่มาติดต่อราชการซึ่งจัดขึ้นโดยคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจหนองปรือหรือกตตร.ในการนี้ครับคุณ นพดลกองวิสัยสุขหรือคุณปืนซึ่งเป็นประธานกตตร.หนองปรือได้เกียรติเป็นประธานในโครงการพร้อมด้วยครอบครัวคณะกรรมการและที่ปรึกษาร่วมกันจัดเตรียมอาหารและบริการให้กับ ประชาชนนะครับได้แสดงถึงความตั้งใจในการสนับสนุนและสร้างกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน เมนูอาหารกลางวันครับก็มีทั้งข้าวขาหมูมีน้ำเก๊กฮวยครับพร้อมกับเมนูเสริมจากที่ปรึกษามีขนมจีบที่สนับสนุนโดยคุณป๊อกแล้วก็มีไอศครีมครีโม1ถังครับที่สนับสนุนโดยคุณตินาเนีย สมาชิกกตตร.หนองปรือสวมเสื้อสีดำประจำหน่วยครับก็มาร่วมกันต้อนรับแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงประชาชนที่มาติดต่อราชการอย่างใกล้ชิดสะท้อนความสัมพันธ์อันดีครับระหว่างภาคประชาชนกับหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ทั้งนี้นะครับทางกตตร.มีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบแล้วก็ติดตามการบริหารงานของตำรวจเพื่อส่งเสริมความโปร่งใสความสมดุลและการดำเนินงานที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคประชาชนซึ่งควบคู่กับการสนับสนุนขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ โครงการนี้ครับไม่ได้เป็นเพียงแค่การแบ่งปันอาหารกลางวันนะครับแต่ยังเป็นการส่งต่อกำลังใจสร้างพลังบวกครับและยังส่งเสริมความสามัคคีในชุมชนหนองปรือได้อย่างเป็นรูปธรรมด้วยครับสังเกตได้ชัดเจนจากบรรยากาศของงานในครั้งนี้